มันเป็นมันเป็นผื่นแบบแม่แม่มาดูซิผื่นผื่นสิเป็นผื่นที่
เออแบบแม่เลย
ถ้าถ้าแบบแม่เป้
โดนยุงกัด
ไหนไม่ใช่ยุงกัด อืม เนี่ย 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 มันเป็นผื่นอย่างเงี้ย โอ๊ยแป้เปิดข้างหลังสิ เฮ้ย มันเหมือนกับผื่นแม่เลยอะ
เออ
แป้เป็นโรคดูดูแขนสิ ฮะ มันมันมันแบบเดียวกับแม่เลยอะแป้
ที่จริง เออผมกินยาแล้วดีขึ้น
ไหน ไม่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 กงไม่กินยาหรอกไหน มันคือมันเป็นทั้งตัวเลยนะเป้เนี่ยดูคอสิเนี่ย เป็นเป็นเป็นทั้งตัวเลยหน้าก็เป็นคอก็เป็น ถ้าไปโรงพยาบาลอ่ะ หมอเขาจะเจาะเลือดดูว่าเลือดเราเป็นมีอะไรผิดปกติไหม
อืม
จากนั้นเขาจะติดตามอาการเราเรื่อยๆเป้ไปเหอะลูก คือแบบเดียวกับแม่เลย แบบแบบเดียวกันเป๊ะเลยทั้งแขนทั้งขาแบบเดียวกัน
อืมแสดงว่าเราทำทำ
เออ อันไม่ได้กำเกิมหรอก มันมันมันจากเชื้อยุง
กรรมมาร่วมกันในชาติ
ไม่ได้กำเกิมหรอกเดี๋ยวเดี๋ยว
เออมันมันก็มีเหตุปัจจัยให้มาเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวแม่จะเอาใบรับรองแพทย์ให้ดู